ร้านอาหารริมถนนเงียบสงัด เพียงแสงไฟนีออนกระพริบส่องลงบนโต๊ะไม้เก่า เสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆ กลิ่นแกงร้อนลอยขึ้นคลุ้งอบอวน หญิงสาวในเสื้อผ้าเรียบง่าย นั่งตรงข้ามเด็กหนุ่มในชุดเชิ้ตสีซีด เขาดูเหนื่อยล้าเหงื่อเกาะหน้าผาก แววตาเต็มไปด้วยความหิวโหยและอาย เธอผลักจานข้าวไปตรงหน้าเขา ยิ้มบางๆแม้หัวใจเต้นแรง ลมเย็นจากพัดลมตัวเก่าพัดเอื่อยๆแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความอึดอัด เด็กหนุ่มมองจานข้าว มือสั่นเล็กน้อยก่อนจะตักคำแรก รสชาติเรียบง่ายแต่กลับทำให้ดวงตาเขาแดงชื้น เสียงกลืนน้ำลายดังชัดเจนในความเงียบ หญิงสาวมองแล้วใจหาย เธอสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ในแววตาของเขามีประกายประหลาด เหมือนซ่อนเรื่องราวที่เกินกว่าภาพตรงหน้า จังหวะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์จากกระเป๋าเขาดังขึ้น เธอมองตามอย่างไม่ตั้งใจ หน้าจอปรากฏโลโก้บริษัทใหญ่ระดับโลก เสียงปลายสายชัดเจน ท่านประธานครับประชุมกำลังจะเริ่ม หญิงสาวชะงักร่างกายเย็นวาบ หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้น สายตาคมเข้มเปลี่ยนไปทันที บรรยากาศรอบโต๊ะเหมือนถูกกดทับ หญิงสาวเริ่มรู้สึกว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรจะอยู่ เขาวางช้อนลงอย่างช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนมีน้ำหนักมหาศาล ริมฝีปากเขายกยิ้มแต่แฝงด้วยแรงกดดัน เสียงเขานุ่มทว่าเย็นเฉียบ คุณรู้หรือไม่ว่าข้าวจานนี้มีค่ามากกว่าที่คิด หญิงสาวนั่งนิ่ง มือที่วางบนโต๊ะเย็นเฉียบ เสียงในร้านเงียบจนได้ยินเพียงลมหายใจตัวเอง กลิ่นแกงที่เมื่อครู่หอมกรุ่นกลับชวนให้รู้สึกขมขื่นในลำคอ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ดวงตาคมดั่งคมมีดจ้องทะลุ แสงไฟนีออนสะท้อนในดวงตาคู่นั้น เหมือนประกายที่พร้อมจะแผดเผา หญิงสาวกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ความจริงเริ่มก่อตัวในใจ เด็กฝึกงานที่เธอเลี้ยงข้าวไม่ใช่เด็กธรรมดา เสียงเก้าอี้ถูกขยับดังครืด เขาลุกขึ้นเต็มความสูง ร่างกายสูงใหญ่บดบังแสงไฟเหนือศีรษะ เงาของเขาทาบทับลงบนร่างเธอ ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ เสียงทุ้มต่ำสั่นสะเทือนในอกเธอ บุญคุณนี้ใหญ่หลวงเกินกว่าจะตอบแทนด้วยเงิน หญิงสาวตาเบิกกว้างรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เขาค่อยๆเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วหยุดตรงหน้าของเธอ ความเงียบเข้าครอบงำรอบด้าน จนแม้แต่เสียงลมพัดก็หายไป แต่งงานกับผมเถอะ คำพูดนั้นหลุดออกมาชัดเจน เหมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางหัวใจหญิงสาว โลกทั้งใบหมุนเคว้งร่างเธอชาไปทั้งตัว ดวงตาหญิงสาวสั่นระริก ลมหายใจติดขัดราวกับมีบางอย่างบีบคอ โต๊ะไม้ตรงหน้ากลายเป็นเพียงเงาหม่น เสียงจานและช้อนเหมือนหายไปจากโลก เธอพยายามจะขยับริมฝีปาก แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือเธอกำแน่นบนตักจนเล็บจิกลงไปในผิว ความกลัวและความสับสนตีตื้นขึ้นมาพร้อมกัน ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ร่างสูงสง่าแต่กลับหน้าหวาดหวั่น เงาของเขายาวทอดลงบนพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ เหมือนกำแพงที่กักเธอเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหน คุณช่วยผมโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เสียงเขาดังทุ้มก้องในหู ดังนั้นผมจะไม่ยอมให้คุณอยู่เพียงลำพังอีกต่อไป น้ำเสียงหนักแน่นจนหญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกบังคับทางสายตา หัวใจเธอเต้นถี่ เหงื่อเย็นซึมออกมาตามไรผม บรรยากาศในร้านเงียบงันจนเหมือนเวลาหยุดหมุน ความจริงที่ไม่ทันตั้งตัวกำลังบดขยี้สติของเธอ เธอหายใจแรงขึ้น พยายามเบือนหน้าหนีแต่กลับเจอสายตาคมกริบ สายตาที่ผูกมัดเธอแน่นยิ่งกว่ากุญแจใดๆ ในอกเธอเต็มไปด้วยความลังเลระหว่างใช่หรือไม่ใช่ ริมฝีปากเธอเริ่มสั่น คำตอบกำลังจะเล็ดรอดออกมา แต่ก่อนที่เสียงจะดังขึ้น มือหนาของเขาก็เอื้อมมากุมมือเธอแน่นจนเธอสะดุ้ง หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เลือดสูบฉีดทั่วร่างจนปลายนิ้วชา มือของเขาแน่นราวกับโซ่เหล็ก ความอุ่นกลับกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้เธอหายใจติดขัด ปล่อยฉัน เสียงเธอเบาและสั่น แต่เขายังคงจ้องนิ่ง แววตาคมเข้มเต็มไปด้วยความตั้งใจที่น่าหวาดหวั่น หญิงสาวพยายามดึงมือกลับ เก้าอี้ไม้ใต้ร่างส่งเสียงเอ็ดอาด หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เหงื่อเย็นเกาะเต็มแผ่นหลัง เขาก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งกว่าเดิม แสงไฟนีออนเหนือศีรษะส่องให้ใบหน้าเขาดูเข้มชัด เงาของเขาคลุมร่างเธอทั้งตัว บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบกลืนกินอากาศ ผมไม่ขอให้คุณรักผมตอนนี้ เสียงเขาหนักแน่นและเย็นเยียบ แต่ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณไม่มีวันเสียใจ คำพูดกระแทกเข้าหัวใจเธอจนขาอ่อนแรง หญิงสาวหายใจถี่ หัวสมองเต็มไปด้วยเสียงปะทะกันของเหตุผลและความกลัว โลกทั้งใบแคบลงจนเหลือเพียงโต๊ะเล็กๆและชายแปลกหน้าที่ไม่ธรรมดา หัวใจเธอร้องตะโกนอยากวิ่งหนีแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ เสียงสั่นเครือกำลังจะเล็ดลอดออกมา ขณะเดียวกันสายตาของเขาก็ทอประกายแรงขึ้น แรงจนเหมือนจะบังคับให้เธอต้องเลือกคำตอบตรงนี้ หญิงสาวสูดลมหายใจแรง สายตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความกลัว ริมฝีปากที่เคยแข็งทื่อในที่สุดก็เอื้อนเอ่ย เสียงดังออกมาอย่างไม่ตั้งใจ ไม่ เสียงนั้นสะท้อนก้องในร้านเงียบ แม้แต่พนักงานที่ยืนไกลๆยังหันมามอง หัวใจหญิงสาวเต้นรัวเหมือนจะฉีกอก มือเธอกระชากออกจากการกอบกุมของเขาเต็มแรง เขาชะงัก ดวงตาคมเข้มสั่นวูบเพียงเสี้ยววินาที แสงไฟนีออนกระพริบถี่ขึ้น บรรยากาศรอบกายเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองเส้นทาง หญิงสาวลุกพรวด เก้าอี้ไม้ล้มดังโครมบนพื้นซีเมนต์เย็น ร่างกายเธอสั่นสะท้านทั้งที่ยืนอยู่ เสียงลมหายใจเธอหนักและถี่ เธอก้าวถอยหลังทีละก้าว สายตาไม่ละไปจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว ความหวาดระแวงแล่นพล่านในเส้นเลือด ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม แต่ชายหนุ่มกลับไม่ขยับ เขายืนเงียบอยู่ท่ามกลางเงาสลัว สายตาที่ทอดมองเธอไม่ใช่โกรธเกรี้ยว กลับเป็นประกายบางอย่างที่ยิ่งทำให้เธอใจสั่นแรงกว่าเดิม ถ้าคุณไม่ยอมรับ เสียงเขาดังช้าๆราวกับก้องมาจากที่ไกล ผมก็จะทำทุกวิถีทางจนกว่าคุณจะเปลี่ยนใจ คำพูดนั้นเหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการ หญิงสาวยืนแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้าง โลกทั้งใบสั่นสะเทือนอยู่ในห้วงความเงียบงัน หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ความเงียบในร้านเหมือนกดทับทั้งร่าง อากาศรอบตัวหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้น เสียงประตูร้านเหล็กดังกึกก้อง สายลมแรงพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นฝนเปียกชื้น สายตาทุกคู่หันไปยังประตูที่เพิ่งเปิดออก ชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเข้มก้าวเข้ามา รองเท้าหนังตีกับพื้นซีเมนต์ก้องสะท้อน ใบหน้าเคร่งขรึมและดุดัน ดวงตาคมเฉียบกวาดมองทั่วร้านจนทุกอย่างเงียบงัน หญิงสาวหายใจแรง ความรู้สึกเหมือนถูกช่วยให้รอดจากการจ้องมองของมหาเศรษฐีหนุ่ม แต่สายตาของชายชุดสูทกลับมาหยุดอยู่ที่เธอ แววตานั้นเย็นเฉียบจนเธอสถาน ท่านครับรถเตรียมพร้อมแล้ว เสียงทุ้มต่ำก้องชัดในความเงียบ เขาหันไปพูดกับชายหนุ่มราวกับกำลังรายงานต่อเจ้า นาย หญิงสาวรู้สึกเหมือนพื้นดินไหววูบ ชายหนุ่มหันกลับมามองเธอ รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้า ในดวงตาเต็มไปด้วยอำนาจที่เธอไม่อาจต่อต้าน น้ำเสียงเขานุ่มแต่เย็นจนทำให้ขนลุก คุณไม่มีทางหนีจากผมได้ คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวตัวแข็ง ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกตรึงไว้ตรงนั้น ในอกเธอเต็มไปด้วยคำถามและความกลัวที่หาคำตอบไม่ได้ หญิงสาวก้าวถอยหลัง ส้นรองเท้ากระแทกพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนลมหายใจแรงและถี่ หัวใจเธอเต้นจนเจ็บแปลบในอก เธอกวาดตามองหาทางออก แสงไฟสลัวจากประตูด้านหลังร้านส่องริบหรี่ เหมือนเชิญชวนให้เธอวิ่งหนี แต่ร่างกายยังแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว ชายชุดสูทยืนขวางตรงประตูใหญ่ สายตาเขาคมดั่งมีด เงาร่างสูงใหญ่บดบังทางจนมืดมิด ทำให้ร้านเล็กๆกลายเป็นเหมือนกรงขัง หญิงสาวกำมือแน่น เหงื่อไหลลงข้างแก้มจนชื้น เสียงหัวใจตัวเองดังกลบทุกสิ่ง ขาขยับเล็กน้อยเหมือนพร้อมจะวิ่ง แต่ทันใดนั้น เสียงเก้าอี้ถูกลากบนพื้นก็ดังขึ้น ชายหนุ่มมหาเศรษฐีลุกขึ้นอย่างสง่างาม แววตาเขายิ่งนิ่งและแน่วแน่กว่าเดิม เขาก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนเสียงกลองตีกระแทกหัวใจเธอ เงาของเขาทอดยาวมาปกคลุมจนเธอหายใจไม่ออก ริมฝีปากเขายกยิ้มเย็นเยียบ อย่าคิดว่าจะหนีจากผมไปได้ เสียงนั้นต่ำและหนัก ก้องสะท้อนในหัวเหมือนคำสาป จนหญิงสาวตัวสั่นไปทั้งร่าง หญิงสาวสูดหายใจลึก สายตาเหลือบไปยังประตูเล็กด้านหลังร้าน แสงสลัวลอดเข้ามาเป็นเส้นริบหรี่ หัวใจเธอกระแทกแรงเหมือนกำลังตัดสินชะตา ทันใดนั้น เธอก็กระโจนออกจากที่ยืน เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อน ร่างของเธอพุ่งไปยังประตูหลังด้วยแรงทั้งหมดที่มี โต๊ะและเก้าอี้ไม้สั่นสะเทือนเมื่อเธอชนผ่าน เสียงจานแตกกระจายดังก้อง กลิ่นอาหารที่หกเกลื่อนอบอวนจนคลุ้ง ทว่าหญิงสาวไม่หันกลับมามอง เพียงไม่กี่ก้าว มือแข็งแรงกลับคว้าแขนเธอจากด้านหลัง แรงกระชากดึงให้ร่างเธอหยุดชะงัก หัวใจเธอวูบตกลงสู่ความมืดมิด เสียงหายใจชายหนุ่มดังชิดใบหู ลมหายใจร้อนปะทะกับต้นคอจนขนลุก คุณคิดว่าหนีจากผมได้ง่ายๆหรือ น้ำเสียงเย็นเฉียบแทงลึกเข้าไปในอก หญิงสาวดิ้นสุดแรง เสียงร้องอู้อี้หลุดออกมาจากลำคอ แขนขาของเธอสั่นไหวไม่หยุด แต่แรงของเขาหนักแน่นจนไม่อาจหลุดพ้น บรรยากาศรอบร้านเงียบกริบ แม้แต่เสียงฝนที่เริ่มตกนอกประตูก็ไม่ช่วยคลายความกดดัน ในหัวเธอมีเพียงเสียงตะโกนก้องว่า นี่ไม่ใช่บุญคุณแต่คือพันธนาการ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงวาบขาวสาดเข้ามาทางประตูหลังร้าน เงาของทั้งคู่สะท้อนบนผนังซีเมนต์ หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวน้ำตาคลอเต็มขอบตา ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์รถดังแทรกเข้ามา ไฟหน้ารถส่องลอดกระจกหน้าร้านเป็นเส้นยาว ตามมาด้วยเสียงเบรกกระทันหันและประตูรถกระแทกปิดดังปัง ชายหนุ่มชะงัก มือที่กุมแขนหญิงสาวแน่นเริ่มคลายเล็กน้อย แววตาคมหันไปยังด้านหน้า บรรยากาศหนักอึ้งถูกฉีกขาดด้วยความตึงเครียดรูปแบบใหม่ ประตูร้านเปิดออกแรงจนกระแทกผนัง ชายอีกคนในชุดฝนสีเข้มก้าวเข้ามา ร่างสูงใหญ่แต่ท่าทางรีบร้อน น้ำฝนหยดจากเสื้อคลุมลงบนพื้นเป็นสาย สายตาของเขาหยุดที่หญิงสาวทันที ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ เสียงดังชัดเจนจนทำให้ร้านทั้งร้านสั่นสะท้าน หญิงสาวหันขวับไปมองดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวัง ชายหนุ่มมหาเศรษฐีขมวดคิ้ว รอยยิ้มเย็นหายไปแทบจะทันที บรรยากาศกลายเป็นเงียบงันที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนพายุลูกใหม่กำลังจะปะทุขึ้นตรงกลางร้านเล็กๆนี้ หญิงสาวยืนตัวแข็ง ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ชายปริศนาในชุดฝนก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเขาจับจ้องทั้งเธอและชายหนุ่มมหาเศรษฐีสลับไปมา เสียงฝนกระหน่ำใส่หลังคาสังกะสี หยดน้ำร่วงลงจากรอยรั่วเป็นจังหวะดังติ๋งติ๋ง บรรยากาศในร้านแน่นขึงเหมือนเชือกที่ถูกดึงจนตึงสุดขีด ทุกลมหายใจหนักหน่วงจนเหมือนจะทำให้พื้นที่เล็กๆนี้ระเบิดออก ผมบอกให้ปล่อยเธอ ชายปริศนาพูดเสียงดังอีกครั้ง แต่คราวนี้น้ำเสียงแฝงด้วยความกดดันแปลกประหลาด ราวกับเขามีสิทธิ์เหนือหญิงสาวไม่แพ้ใคร หญิงสาวขมวดคิ้ว ความหวังที่เพิ่งพุ่งขึ้นในอกเริ่มสั่นคลอน หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ คำถามก้องขึ้นในหัวว่าเขาคือมิตรหรือศัตรู ชายหนุ่มมหาเศรษฐียกยิ้มเย็นอีกครั้ง สายตาคมกริบหันมาทางหญิงสาว เห็นหรือยังคุณไม่ได้หนีจากผมไปได้ เสียงเขาทุ้มต่ำจนสั่นสะท้านไปทั่วร่างเธอ หญิงสาวหายใจแรง มองทั้งสองคนตรงหน้าเหมือนกำลังถูกต้อนเข้ามุม กลิ่นฝนชื้นและกลิ่นเหล็กขึ้นสนิมในร้านตีเข้าจมูก ทำให้เธอเวียนหัวและมึนงง ในเสี้ยววินาที เธอเริ่มรู้สึกว่าตนเองอาจกำลังถูกจับจ้อง ไม่ใช่แค่โดยคนหนึ่ง แต่ทั้งสองคนต่างก็มีบางอย่างที่ต้องการจากเธอ หญิงสาวถอยหลังไปจนแผ่นหลังชนผนังไม้เก่า เสียงฝนซัดกระหน่ำดังราวกับกลองศึก สายตาเธอสั่นไหวมองสลับไปมาระหว่างชายสองคน บรรยากาศหนาทึบจนแทบหายใจไม่ออก ชายหนุ่มมหาเศรษฐีก้าวไปข้างหน้า ร่างสูงสง่ากดดันจนโต๊ะเก้าอี้เหมือนหดเล็กลง แววตาเย็นเฉียบของเขาไม่ละจากหญิงสาวแม้เสี้ยววินาที แต่ริมฝีปากโค้งยิ้มบางราวกับท้าทาย ชายปริศนาขยับเข้าใกล้เช่นกัน เสียงรองเท้าเปียกฝนกระแทกพื้นดังหนัก มือหนาซุกอยู่ในเสื้อคลุมฝน เหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ ฉันบอกให้ปล่อยเธอ น้ำเสียงเขาแข็งกร้าวขึ้นกว่าเดิม สายตาคมตวัดไปยังมหาเศรษฐีอย่างไม่เกรงกลัว บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงปะทะที่มองไม่เห็น หญิงสาวตัวสั่น เสียงหัวใจดังรัวเหมือนกลองแตก เธอรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ทุกเสี้ยววินาทีคือแรงกดทับที่หนักหน่วงเกินจะรับไหว มหาเศรษฐีหัวเราะเบา เสียงหัวเราะนั้นชวนขนลุกและเย็นเยือก ถ้าเธอไม่ใช่ของฉัน เขาพูดชัดถ้อย แล้วเธอเป็นของใครกันแน่ คำพูดนั้นฟาดลงกลางใจหญิงสาว ดวงตาเธอเบิกกว้างน้ำตาคลอจนพร่า ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวคือตอนนี้ เธออาจไม่ได้มีใครมาช่วย แต่กำลังติดกับในเกมของพวกเขาทั้งสอง สายฝนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด ฟ้าร้องครืนดังก้องไปทั่วท้องฟ้ามืดมน หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางแรงกดดันของชายสองคน หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออก น้ำตาเอ่อคลอเต็มดวงตา เธอหันมองทั้งสองคนที่จ้องกันด้วยสายตาแข็งกร้าว และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอก็เข้าใจความจริงทั้งหมด ไม่ว่าฝ่ายใดเธอก็ไม่อาจยอมตกเป็นของใครได้ เธอสั่นหัวแรง เสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ ฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น คำพูดสั้นๆแต่ชัดเจนราวกับสายฟ้าฟาดกลางร้าน ทั้งสองชายชะงัก รอยยิ้มและสายตาที่แข็งกร้าวแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงัน เพียงเสียงฝนที่ซัดกระหน่ำยังคงดังอยู่ บรรยากาศกดทับถูกฉีกออกด้วยเสียงสั่นของหญิงสาว เธอฉวยจังหวะนั้น วิ่งผ่านโต๊ะไม้ที่ล้มระเนระนาดไปยังประตูหลังร้าน แสงไฟถนนส่องเข้ามาราวกับเชิญชวนสู่อิสระ เสียงฝนสาดใส่ใบหน้าและเสื้อผ้าแต่เธอไม่หันกลับ หญิงสาววิ่งฝ่าสายฝนออกไป เสียงรองเท้ากระแทกน้ำกระเซ็นดังเป็นจังหวะ ทุกก้าวคือการปลดปล่อยจากพันธนาการที่เกือบทำลายชีวิต และท่ามกลางความมืดมิดเธอได้ลิ้มรสความเป็นอิสระอีกครั้ง เมื่อหันกลับไปเพียงชั่วครู่ เธอเห็นเพียงเงาสองร่างที่ยืนนิ่งอยู่ในร้านสลัว ไม่มีใครตามออกมา มีเพียงเสียงฝนที่กลบทุกอย่างจนเงียบหายไป หญิงสาวหลับตา สูดลมหายใจลึกเต็มปอด หัวใจยังเต้นแรงแต่คราวนี้เป็นเพราะเธอเลือกได้ด้วยตนเอง และเลือกที่จะก้าวต่อไปโดยไม่ยอมให้ใครมาควบคุมอีกแล้ว เรื่องราวในค่ำคืนที่แสนอึดอัดจึงจบลง ไม่ใช่ด้วยการครอบครอง แต่ด้วยความกล้าที่จะปลดปล่อยตัวเอง สู่ชีวิตใหม่ที่เธอจะเป็นผู้กำหนดด้วยหัวใจของตนเอง